สวัสดีครับ ผมได้เจอคลิปเก่าโดยบังเอิญนะครับ คือเป็นคลิปที่ถ่ายไว้เมื่อ 10 ปีที่แล้ว แล้วก็บังเอิญนะครับ เป็นเดือนธันวาคมช่วงนี้พอดีด้วยทริปนั้นผมเดินทางพาคณะไปเที่ยวสวิตออสเตรีย และก็อิตาลีครับ แล้วก็ได้ใช้กล้องดิจิตอลซึ่งเป็นกล้องเล็กๆนะครับ ไม่ใช่กล้อง action อย่างปัจจุบันนะถ่ายเอาไว้ และแน่นอนครับ ค่าความคมชัดเนี่ยล้านกว่านี้ถือว่าเยอะแล้วครับตอนนั้น แล้วก็ที่สำคัญนะครับนามสกุลหรือว่าไฟล์ที่ถ่ายออกมาเนี่ยก็เป็น AVI ครับ ไม่ใช่ MP4 หรือว่าเป็น MOV Movie อย่างปัจจุบันนะครับทีนี้เมื่อเจอโดยบังเอิญซึ่งเซฟเอาไว้ในคอม ผมจะนำมาตัดต่อเป็นคลิปให้ท่านได้ดูกันยังไงดี ก็เลยนำเข้าไปแปลงไฟล์ครับ ใช้โปรแกรม Format Factory เนี่ย
แปลงไฟล์จาก AVI นะครับ ให้เป็น MP4 จากนั้นนะครับ ก็นำมาตัดต่อที่ Premiere Pro
ซึ่งตอนนั้น frame rate อยู่ที่ 30 เฟรมนะครับ ความคมชัดเนี่ยครับเป็นปัญหา ก็เลยลอง speed ขึ้นไปที่ 4K ดู ซึ่งมันจะ overload นะครับ แต่ว่าคอมเนี่ยรับได้ แต่ภาพที่ออกมาก็โอเคครับดีขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับ เดี๋ยวท่านดูนะครับว่าจาก AVI แปลงเป็น MP4 แล้วก็โยนไป Premiere Pro ตัดออกมาเป็นคลิปแล้วเนี่ย ความคมชัดสีสันจะเป็นยังไงบ้าง พอดูได้ครับ ถึงแม้ว่าจะไม่คมชัดเหมือนการถ่ายวิดีโอในปัจจุบันแต่ก็ดีขึ้นครับ แล้วไปชมกันครับว่าคลิปนั้นหิมะตกหนักในขณะที่นั่งรถ แล้วก็ลงไปนักท่องเที่ยวลงไปเล่นหิมะกันนั้น เขามีความสุขกันยังไง ไปชมกันครับ
ที่เห็นอยู่นี้จะเป็นไฟล์ต้นฉบับนะครับ ซึ่งเป็นนามสกุล AVI และเมื่อแปลงไฟล์ออกมาแล้วก็อย่างที่เห็นครับ ความคมชัดและสีก็จะดีขึ้น เส้นทางช่วงนี้ก็กำลังเดินทางจากสวิตไปออสเตรียนะครับ ซึ่งวันนั้นหิมะตกหนักมากเลย ก็จะนั่งรถผ่านกันไปที่ ทูซิสนะครับ ซึ่งเป็นเขตเทศบาลในแคว้นเวียมาลาของสวิตเซอร์แลนด์ครับ
Inside my chest. No, we didn't.
ท่านจำสะพานคาเปลได้ใช่ไหมครับที่ลูเซิร์น นั่นนะครับผมเดิน ข้ามสะพานนั้นมาก็หิมะไม่ตกใส่พอลงสะพานปั๊บเนี่ยผมมองไม่เห็นตึกฝั่งตรงข้ามนะครับ หนักขนาดนั้น ตกหนักจริงๆระยะแค่20-30 เมตร เริ่มมันโดนเจ็บไหมไม่ครับ แทบไม่รู้ตัวเลยเบาเบามากแต่พอสะสมบนตัวเราเยอะๆมันจะ แล้วก็สะบัดนะครับ ขอ10 นาทีนะครับเข้าห้องน้ำ ผมเชื่อว่าบางท่านอาจจะต้องการทานกาแฟหรือว่าจิบให้ร่างกายอบอุ่น กรุณาสวมหมวกนะครับ ตอนที่จอดให้คณะเข้าห้องน้ำกันที่ปั๊มน้ำมันก็ลงไปเล่นหิมะกันเป็นที่สนุกสนานนะครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นประตูชัยนะครับประตูชัยของกรุงโรมนี่สร้างขึ้นในสมัยคริสตศักราชที่ 315 ประตูชัยคอนสแตนตินนี่สร้างขึ้นเทิดพระเกียรติของจักรพรรดิคอนสแตนตินมหาราชนะครับจากโรมันสมัยนั้นเก่าแก่กว่าเยอะเลยครับกับประตูชัยที่ปารีสฝรั่งเศส ซึ่งเพิ่งสร้างเมื่อสมัยพ.ศ. 2379 นี้เองครับ
ครับที่เห็นอยู่นี้ก็คือคอลอสเซียมนะครับเริ่มสร้างขึ้นในสมัยจักรพรรดิเวสเปเชียนแห่งจักรวรรดิโรมันนะครับและก็สร้างเสร็จในสมัยจักรพรรดิไททัสในคริสตศตวรรษที่1ครับอย่างนี้นะครับจุคนได้ถึง 50,000 คนเลยทีเดียวครับ
สุดท้ายครับก็จะเป็นมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์อยู่ในนครรัฐวาติกันคุณภาพของภาพก็ทำให้คมชัดได้แค่นี้จริงๆครับเสียดายที่ยุคนั้นผมไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้เลยพบกันใหม่คลิปหน้าจาก PSP Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ